ที่นี่เนี่ยมีส่วนกลางมากกว่า สี่สิบ รายการ คือแบบ โอ้ my god เขาตกแต่งดีมากเลยอะเหมือนเจ้าหญิง ตั้งนั้นสวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ กลับมาแล้วกับหาหอ อี พี ที่ สิบเก้า ค่ะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า แต่น่าจะใช่นะคะ วันนี้ข้าวมาตามคำเรียกร้องของทุกคน นั่นก็คือข้าวจะพาทุกคนมาดูคอนโดใกล้ๆกับมอธรรมศาสตร์นะคะ จะบอกเลยว่าเป็นคอนโดที่ข้าวแบบอยากมามากๆมากๆมากๆแล้วตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ ที่นี่นั่นก็คือ เคฟ ที ยู ค่ะ ซึ่ง location ทำเลของเขานะคะ ดีมากเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับมอธรรมศาสตร์เลย อยู่ตรงข้ามกับประตูเชียงรากเลยนะคะ ใกล้ๆ ที ยู โดมเลยทุกคน ใครที่มาเรียนที่มอธรรมศาสตร์อะไรเงี้ย ก็สามารถมาอยู่ที่นี่ได้นะคะ โดยความพิเศษของที่นี่ที่เข้ามารีวิวนะคะ นั่นก็คือที่นี่เนี่ยมีส่วนกลางมากกว่า สี่สิบ รายการ คือแบบ โอ้ my god ส่วนกลางอะไรขนาดนั้นเยอะมากๆ คอนเซปต์ของที่นี่นะคะ จะเป็นคอนเซปต์ proud to be you ค่ะ เป็นคุณในแบบคุณให้สุดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่เนี่ยเขาจะทำส่วนกลางมาเพื่อที่จะ support ไลฟ์สไตล์ของคนที่ใช้ชีวิตเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือวัยทำงานอะไรเงี้ย ส่วนกลางของเขาอาจจะ support ค่อนข้างที่แบบควบคุมเลยก็ว่าได้นะคะ เขาเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตึกนะคะ โดยแต่ละตึกอ่ะเขาจะมี character ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ในแต่ละ character คือเราสามารถไปใช้ประโยชน์ไปใช้สอยอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้ข้าจะพาทุกคนไปดูส่วนกลางแต่ละตึกว่ามีอะไรกันบ้างและห้องหน้าตาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่าตอนสุดท้ายข้าจะพาไปดูห้องด้วย ซึ่งจะบอกว่าห้องสวยมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ละตึกเริ่มต้นที่ตึก A กันเลยค่ะ ว่าคอนเซ็ปต์ของเขาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ทุกคนตอนนี้เข้าก็อยู่ที่ตึก A นะคะ เป็นตึกแรกของเขาเลยเนาะ โดยคอนเซปต์ของตึกนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนเซปต์ Be Relax นะคะ ซึ่งพอเข้าเข้ามามันให้ความรู้สึกนั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้ที่เข้านั่งอยู่เขาจะเป็น Triple Volume Lobby นะคะ ซึ่งมีความสูงของเพดานอะถึงแบบตึกประมาณ สาม ชั้นเลยนะคะ มันจะให้ความรู้สึกแบบโปร่งโล่งสบายมาก ตรงนี้เขามีล็อบบี้ให้นั่ง มีที่นั่งให้นั่งค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เป็นตึกแรกของโครงการด้วย คือสำหรับใครที่อยู่ในโครงการอะไรเงี้ย แล้วมีญาติมีเพื่อนอะไรเงี้ยมาหาอะไรเงี้ย ก็สามารถให้เพื่อนให้ญาติมานั่งรอตรงนี้ได้ แล้วเราก็มาหาเขาได้นะคะ ในตึกนี้เนี่ยเขาก็ยังมีเป็นมุมเคฟคาเฟ่ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้เอาเครื่องมาลงนะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขามีมุมที่เป็นเคฟคาเฟ่แน่นอน มันเหมาะกับการที่นัดเพื่อนคุยงาน หรือว่านัดลูกค้ามาซื้อกาแฟกาแฟอะไรมานั่งทานกัน นี่ก็จะมีเก้าอี้อะไรแบบนี้ให้เรานั่งคอย support เราด้วยนะคะ มาดูตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะคะ เขามีห้อง Adaptive Meeting Room นะคะ ซึ่งเป็นห้องที่เราสามารถมานั่งประชุมคุยงานอะไรกันได้ปกติเลย เดี๋ยวข้าจะพาขึ้นไปดูว่าด้านบนเนี่ยเขาแต่งเป็นยังไง สไตล์เป็นยังไงนะคะ ในส่วนของตรงกลางของคอนโดตรงนี้เขาก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำซึ่งเขาจะบอกว่าสระว่ายน้ำที่นี่นะคะเขามี concept ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยเพราะว่าเขาจะเป็นสระว่ายน้ำยาวหนึ่งร้อยเมตรแต่ว่าการออกแบบเขาอะเขาเขาจะออกแบบให้มีความซิกแซกเลี้ยวโค้งอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับอะไรรู้ไหมคะคล้ายๆกับลำธารนั่นเองค่ะทุกคนนี่ทุกคนเห็นไหมว่าดีไซน์ของเขาคือเก๋มากอะเป็นแบบซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้านข้างก็จะมีพวกต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากๆนะคะจริงๆแล้วอะสระตรงเนี้ยคือเราสามารถว่ายแบบ active อะว่ายแบบตรงได้ประมาณห้าสิบเมตรเนาะหลังจากห้าสิบเมตรนั้นก็จะเป็นลักษณะนี้แหละลักษณะโค้งเขาก็จะมีน้ำพุด้วยในแต่ละจุดมีน้ำพุด้วยสระว่ายน้ำที่นี่นะคะเขาก็จะมีมุมที่เป็นมุมจากุซซี่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นมุมสไลเดอร์ซึ่งโคตรดีอยากไปเล่นมากเลยดูดิตรงนู้นก็เป็นสไลเดอร์ อยากเล่นอะทุกคนแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ตึก B แล้วนะคะตึก B เนี่ย concept ของเขาก็จะเป็น B Social นะคะซึ่งส่วนกลางของเขาเนี่ยช่วย support กิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกันได้ทั้งกับเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวนะคะไปค่ะ ไปดู ห้องนี้นะคะที่เข้านั่งอยู่นะคะก็จะเป็นห้อง Double Volume Co-working Space นะคะซึ่งจะเป็น Co-working Space ที่มีที่นั่งให้ทำงานค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะทุกคนสาเหตุที่เขาต้องพูดเสียงเบานี่เพราะว่ามีคนนั่งทำงานอยู่ด้วยนะคะทุกคนจะสังเกตได้ว่าตึกเนี้ย character ของเขาอ่ะก็จะมีความเป็นสีน้ำเงินเนาะสังเกตจากป้ายก็จะมีความเป็นสีน้ำเงินมีความแบบว่าเงียบสงบ character ของแต่ละตึกคือถ้าทุกคนสังเกตนะตึก A เขาก็จะมีความเป็นสีเหลืองตึก B เขาก็จะมีความเป็นสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกคนสังเกตเดี๋ยวตึกต่อไปเป็นสีอะไรทุกคนก็ต้องรอดูนะคะสำหรับลูกบ้านหรือว่าผู้ที่เช่าโครงการเนี้ยสามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำงานหรือว่าประชุมงานกับเพื่อนได้เลยเพราะว่าที่นั่งเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากและการตกแต่งของเขาก็ดีมากๆเลยนะคะมันให้ feel แบบว่าอยากทำงานอะทุกคนไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันทีละจุดเลย นอกจาก co-working space ตรงนี้แล้วนะคะ ตึกนี้เนี่ยส่วนกลางเขาก็ยังมีเป็นห้อง game area นะคะ live studio แล้วก็เป็น music studio ค่ะ เดี๋ยวข้าจะพาทุกคนไปดูแต่ละห้องเลยว่าห้องเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มันสามารถช่วย support ในการมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงบ้างนะคะ ไปกันค่ะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ game area นะคะ ก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโต๊ะพูลเหรอสำหรับมาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นี่โซนนี้เป็นโซนของ game area นะคะ แล้วก็จะมีห้องนี้ทุกคนเขาชอบมาก เขาคิดว่าหลาย ๆ คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์น่าจะชอบนะคะ นั่นก็คือห้อง Live Studio นั่นเอง โดยที่นี่นะเขาจะมีห้องไลฟ์ให้เราด้วย แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะ เป็นขาตั้งกล้อง เป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้ เป็นที่นั่ง อีกห้องหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ กับห้อง Music Studio ค่ะทุกคน ซึ่งจะเป็นห้องซ้อมดนตรีเขาบอกแล้วว่าคอนเซ็ปต์ของตึกเนี้ยคือสามารถทำให้ทุกคนอะมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกับเพื่อนๆได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะพาไปดู ซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างที่นี่มีให้เราไม่ต้องเอามานะคะ ทั้งกลองกีตาร์เบสอ่า มีกลองอีกแล้วเดี๋ยวเราไปตีกลองดีกว่า ทุกคนคะส่วนกลางของตึก B ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ที่นี่เนี่ยเขายังมีเป็นโซน Co-Creation Kitchen ด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ทุกคนค่ะและนี่ก็จะเป็นห้องที่สามารถมานั่งทานอาหารได้นะคะ เวลาแบบครอบครัวมาหาเราหรือว่าญาติมาหาเราเพื่อนมาหาเราแล้วแบบห้องเราอาจจะไม่พอคนอาจจะมาเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถพาลงมานั่งทานอาหารได้ที่นี่เลย โดยที่เนี่ยเขาก็จะมีเป็นโต๊ะสำหรับทานอาหารนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยมีทั้งแบบเป็นโต๊ะยาวเนาะทานได้หลายคนแล้วก็มีเป็นเคาน์เตอร์บาร์ที่สามารถไปนั่งได้อะไรอย่างเงี้ยเขาถือว่า support ในเรื่องของการที่เราอยากจะมาปาร์ตี้สังสรรค์อะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องขึ้นไปบนห้องก็ได้ เราสามารถแจ้งนิติแล้วก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้เลย นอกจากนี้เขาก็ยังมีเป็นส่วนของ Chef Table Corner ด้วยนะคะ เป็นโซนในการทำอาหารนั่นเองสำหรับใครที่แบบอยากทำอาหารทานเอง สามารถมาทำอาหารตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ในการทำอาหาร โดยที่โครงการที่เนี่ยเขาก็จะมีพวกเครื่องครัวอะไรเงี้ยมาให้เราใช้หมดเลยนะคะ ที่เห็นตรงนี้ก็คือเขามีให้เราใช้หมดเลย ตู้เย็นอะไรอย่างนี้เราก็สามารถใช้ได้ เขาก็จะมีอุปกรณ์อะไรให้เราเยอะแยะมากมาย เตาเตาอะไรอย่างนี้ให้เรานะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันในส่วนของส่วนกลางของตึก C กันเลยค่ะ ซึ่งตึก C คอนเซปต์ของเขานั่นก็คือ Be Active ค่ะ จะบอกว่าส่วนกลางตึก C ค่อนข้างที่จะแน่นมากๆ กิจกรรมเป็นหลัก กิจกรรมที่แบบต้องออกเหงื่อหรือต้องออกแรงหรือต้องออกความคิดอะไรหนักๆนะคะ ก็จะอยู่ที่โซนตึก C หมดเลยนะคะธีมเขาจะเป็นธีมสีแดงแตกต่างจากตึก A กับตึก B ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไร ส่วนกลางอันแรกที่เข้าเห็นเลยก็จะเป็นฟิตเนสค่ะ จะบอกว่าฟิตเนสที่เนี่ยค่อนข้างครบเลยนะคะ ในส่วนของ weight training หรือว่าจะเป็น cardio นะคะ จะบอกว่าเครื่องเขาอะเยอะมากเหมือนเป็นฟิตเนสแบบฟิตเนสจริง ๆ มันก็คือฟิตเนสอะเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอย่างแรกในห้องฟิตเนสก่อน ก็คือเป็นห้องโยคะ and dancing studio นะคะ ซึ่งห้องนี้เปิดตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงถึง สี่ ทุ่ม ส่วนฟิตเนสเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ หกโมงถึง สี่ ทุ่มเนาะก็จะเปิดต่างกันไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทุกคนห้องนี้ก็คือเหมาะมากๆสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังฝึกเต้น cover dance K-pop dance อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาฝึกเต้นได้ที่ห้องนี้เลยนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังแบบเล่นโยคะ ฝึกโยคะอยู่ ที่นี่คือเขามีอุปกรณ์ให้ครบให้พร้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลที่ใช้เล่นโยคะกับอันนี้แผ่นรองแผ่นวางรองอะไรอย่างเงี้ยและที่แบบดีไปกว่านั้นทุกคนมาดูนี่นะคะ ทุกคนอาจจะมองว่าอันนี้เป็นกระจกว่างเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ด้านในคือที่เก็บของสามารถเอาของมาเก็บในนี้ได้เลย ซึ่งอันนี้เป็นกระจก built-in ทั้งแถบเลย สามารถมาเก็บของได้นะคะ นี่ก็คือฟิตเนสเน็ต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  เห็นไหมทุกคนเขาบอกแล้วว่าที่เนี่ยเครื่องเยอะมากและอีกอย่างคือมีครบทั้งแบบ weight training แล้วก็ cardio นี่เราใครอยาก cardio ก็มาวิ่งแบบวิ่งหยาบๆตรงนี้มีปั่นจักรยานเนาะก็มีเครื่อง weight คือมีเยอะมากๆอ่ะทุกคนตรงนี้นะคะคือ Health Station นะคะซึ่งจะเป็นจุดปฐมพยาบาลขนาดย่อมแต่ว่ามันไม่ย่อมเพราะว่าแต่ละเครื่องอ่ะสามารถช่วยเราได้จริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องนี้เครื่องนี้เนี่ยเขาใช้ติดต่อกับคุณหมอเหมือนว่าถ้าเราเกิดอาการแบบเจ็บปวดอะไรเงี้ยเราก็สามารถติดต่อกับคุณหมอผ่านเครื่องนี้ได้เบื้องต้นนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องวัดความดันอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเครื่องที่ช่วยกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้าค่ะกระเป๋าแบบนี้จะมีในพวกรถ ambulance รถฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เครื่องนี้เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักแบบแยกองค์ประกอบของร่างกายเขาก็จะมีแบบมวลต่างๆมาให้เราไม่ว่าจะเป็นมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันมวลกระดูกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ได้ว่าน้ำหนักเราอ่ะมีไขมันเท่าไหร่แล้วเราออกได้เท่าไหร่ทุกคนค่ะนอกจากที่นี่นะคะเขายังมีฟิตเนสแล้วเขายังมีเป็นมุม boxing ให้เราสามารถมาออกกำลังกายแขนออกกำลังกายขาออกกำลังกายตัวได้ค่ะทุกคนแล้วเขาจะบอกว่าดีไซน์เขาโคตรสวยอ่ะดูดิดูด้านบนจะเป็นแบบไฟเขาเรียกว่าไฟไฟอะไรสักอย่างนึงแต่มันสวยมากโคตรเท่ ทุกคนคะส่วนกลางยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเมื่อกี้ไปต่อยมวยกันมันมากมีกิจกรรมให้เราทำอีกตามคอนเซ็ปต์เขาเลย Be Active เดี๋ยวเราจะต้องไปเสียเหงื่อเสียแรงอีกนะคะนั่นก็คือห้อง e-sport นั่นเองใครชอบเล่นเกมบ้างใครชอบเล่นเกมที่ตึกนี้นี่คือตอบโจทย์เลยค่ะนอกจากเขาจะมีห้อง e-sport แล้วนะคะเขาก็ยังมีห้องที่เป็นห้องดูหนังด้วย Theater Room แล้วก็เป็นห้องคาราโอเกะไปค่ะไปดูกันนี่ถึงห้อง e-sport แล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โหห้องนี้คือแบบสีแดงแรงฤทธิ์จริงๆนะคะทุกคนไปค่ะไปเลยที่นี่เนี่ยเขาจะมีเป็นห้อง e-sport นะมีเครื่องทั้งหมด ยี่สิบ เครื่องนะคะแต่ว่าเขาจะแบ่งเป็นโซนเครื่องที่สเปคสามารถเล่นเกมได้นี่ฝั่งนี้ สิบ เครื่องนะคะอีก สิบ เครื่องก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ใช้หาข้อมูลสเปคก็อาจจะไม่ได้เท่าโซนนี้นะคะใครที่แบบว่าฝึกเล่นเกมหรือว่าแข่งเกมกำลังแข่งเกมสามารถมาฝึกเล่นที่ห้องนี้ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโรงหนังขนาดย่อมนะคะทุกคนสามารถชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องชวนแฟนอะไรอย่างเงี้ยมาดูหนังได้ที่โรงหนังนี้เลยบรรยากาศดีมากนะทุกคนนอกจากดูหนังได้แล้วก็สามารถร้องคาราโอเกะได้ด้วย ทุกคนเราก็มาอยู่ที่ตึกสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือตึก B เนาะซึ่งตึก B เนี่ยคอนเซปต์เขาก็จะเป็นคอนเซปต์ B Focus นะคะ ซึ่งจะเป็นตึกที่เวลาเราต้องการสมาธิมากๆในการทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราสามารถมาใช้ส่วนกลางที่พื้นที่นี้ได้เลยนะคะ ตึก D อ่ะจะเป็นตึกที่แยกออกมาจาก สาม ตึกเพื่อที่แบบว่าเวลาเรานั่งอ่านหนังสือหรือทำงานอยู่ในนี้ก็จะไม่มีคนเดินผ่านเดินไปเดินมารบกวนสมาธิเรานะคะ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ห้องแรกนะคะก็จะเป็นห้อง study area นะ ซึ่งจะสามารถเข้าไปนั่งอ่านหนังสือ แล้วก็ไปติวหนังสือกับเพื่อนๆได้ค่ะ ต้องใช้ ความเงียบนิดนึงเพราะว่ามันจะมีคนที่เขามานั่งอ่านหนังสือแล้วก็มานั่งเรียนอยู่ที่นี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ study area นะ จะมีโต๊ะให้นั่งสำหรับอ่านหนังสือเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ใครที่ไม่อยากเรียนออนไลน์อยู่ที่ห้องอะไรเงี้ย ก็สามารถเข้ามาเรียนออนไลน์ตรงนี้ได้นะคะ มานั่งตรงนี้ได้เลย แล้วก็ถัดจากมุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมนี้ค่ะ เป็นมุม reading corner นะคะ ใครที่ต้องการสมาธิในการอ่านหนังสือมากๆอะไรเงี้ย ก็จะแยกมานั่งมุมนี้ได้ เขาก็จะเป็นลักษณะของโต๊ะหันหน้าเข้ากำแพงเลย ตรงนี้ก็ดีมากเลยค่ะ ไม่มีคนเดินผ่านไปผ่านมารบกวนแน่นอน เพราะว่าตึกนี้ถูกแยกออกมาเนาะ ด้านบนจะเป็นห้องแบบ meeting room เนาะ เป็นห้อง meeting room ขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับใครที่ต้องการจะประชุมงานอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ serious นิดนึงก็สามารถมาใช้ห้องด้านบนนี้ได้นะคะ มาทำงานกันเนาะ Proud to be you ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนห้องเวิร์กช็อปห้อง meeting room อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาทำกิจกรรมในนี้ได้นะคะ เป็นประมาณนี้เขาตกแต่งดีมากเลยอะเหมือนเจ้าหญิง ตั้งนั้น ทุกคนคะได้เวลาดูห้องแล้วนะคะ ว่าห้องที่คอนโดเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเดี๋ยวเรามารีวิวทีละอย่างกันเลยค่ะ ในส่วนของประตูนะคะกลอนประตูเนี้ยอันนี้จะเป็น digital door lock ห้าระบบเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือจะเป็นระบบคีย์การ์ดกุญแจ รหัส แล้วก็มีเป็นระบบสแกนนิ้วด้วย นี่ไง แล้วก็มีอีกระบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสามารถปลดล็อกได้ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือเราเลยนะคะ เราจะพามาดูทีละจุดเนาะ เข้ามาโซนแรกที่เราเห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นโซนในส่วนของห้องครัว เป็นโซนครัวนะคะ ซึ่งทุกอย่างที่ทุกคนเห็นตรงเนี้ยเขาจะให้มาหมดเลย ยกเว้น prop ที่เขาเอามาตกแต่งนะคะ ซิงค์ล้างจานได้ top ตรงนี้ได้ ตู้เตอร์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตู้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน เป็นในส่วนที่เขาแบบ built-in มาให้เราแล้ว ถัดจากส่วนของห้องครัวก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ คือห้องน้ำเขาอะจะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งเลยที่เขาอยู่ก็จะเป็นโซนแห้งเนาะ ตรงเนี้ยมันมีเป็น shower box หรอ ทุกอย่างในห้องนี้นะคะ ที่เป็นแบบสุขภัณฑ์ต่างๆ อ่างล้างนงล้างหน้ากระจกเอยชักโครกเอยกล่องอาบน้องอาบน้ำที่แขวนผ้าเอยคือเขาให้เรามาหมดเลยนะคะโซนนั่งเล่นตรงเนี้ยเขาก็จะมีเป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะวางทีวีอะไรอย่างงี้ให้เรานะคะ แล้วก็ตรงข้ามจากโต๊ะวางทีวีก็จะเป็นอันนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ sofa bed เราสามารถกางออกมาเป็นเตียงได้หนึ่งเตียงเลยนะคะสำหรับใครที่มีเพื่อนมานอนด้วยกลัวเตียงไม่พอนี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยเพราะตรงนี้สามารถกางลงมานอนได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ทุกคนคือเราสามารถเปิดเพลงในนี้และให้ดังทั่วห้องได้ เหมาะมากสำหรับสายปาร์ตี้ก็ได้ หรือสายอ่านหนังสือ ชิลๆที่นี่เขาให้แอร์มาสองตัวนะคะ ก็เป็นแอร์ตัวที่หนึ่งแล้วก็จะมีแอร์ในห้องอีกตัวที่สองครับข้ามจากส่วนของโซนนั่งเล่นเนาะ living room เนาะก็จะเป็นในส่วนของ bedroom ห้องนี้เป็นห้องมุมวิวสระนะคะ ซึ่งขนาดเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรเนาะค่อนข้างกว้างเลยแหละ ก็เขาก็จะให้มาเป็นเตียง สาม ฟุต สอง เตียงนี่สำหรับใครที่แบบว่าอาอาจจะอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยเอาเตียงมาชิดกันได้นะคะ แล้วเราอาจจะซื้อฟูก หก ฟุตอะไรเงี้ยมาลองอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบมาซื้อแล้วอยากปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบนอนคนละเตียงได้โซนระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนอ่ะมีอันนี้ด้วย ข้อดีของการที่เรามีกระจกกั้นนะคะ ก็คือเวลาเราทานอาหารอะไรเงี้ยเราก็ทานด้านนอกเนาะเวลาเรานอนเราก็นอนด้านในกลิ่นมันก็จะได้ไม่เข้ามาอะไรอย่างนี้ นอกจากนี้นะคะ ห้อง ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรเนี่ยสามารถเจาะทีวีแล้วก็แขวนตรงนี้ได้เลย แล้วตรงที่เขาชอบมากที่สุด อันนี้เป็นในส่วนของโซนทำงานเนาะเขาตกแต่งให้มาเป็นแบบโต๊ะทำงาน built-in รูปตัว L ซึ่งมันเข้าล็อกพอดีแล้วก็สามารถนั่งทำงานได้สองที่ไม่ว่าจะเป็นที่ตรงนี้หรือที่ตรงนี้ แล้วที่ตรงนี้ดีมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเขาบอกเลยว่าห้อง ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรจะเป็นห้องที่เป็นวิวสระเนาะเราสามารถทำงานไปแล้วก็เห็นเป็นสระน้ำวิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้คือเขาให้มาหมดเลยเนาะยกเว้น prop นะคะระเบียงเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยระเบียงกว้างมากคือปกติเข้าไปรีวิวคอนโดคอนโดจะระเบียงไม่ค่อยกว้างแต่ที่เนี้ยระเบียงกว้างกว้างมากด้วยนะคะทุกคนนี่แหละค่ะก็เป็นในส่วนของห้องนอนคอนโดของที่นี่นะคะจะบอกเลยว่าชอบมาก
ทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดของ เคฟ ที ยู ที่ข้าวพาทุกคนมาดูในวันนี้นะคะ ชอบกันไหมสำหรับตัวข้าวข้าวประทับใจมากๆในทุกส่วนของส่วนกลางที่เขาแบบว่าจัดเต็มให้เราจริงๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาชมโครงการเนี่ยสามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโครงการสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ตั้งของโครงการเนาะก็อย่างที่เขาบอกเลยอยู่ตรงข้ามกับมอธรรมศาสตร์ อยู่ตรงข้ามกับประตูเชียงรากเลยมาง่ายมาก ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เข้ามาดูโครงการที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนกับส่วนกลางที่เขาให้คือจัดเต็มสำหรับที่นี่นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาท ซึ่งแบบ location อยู่ตรงข้ามมหาลัย ส่วนกลางทั้ง สี่ ตึกที่แบบไม่เหมือนกันเลย เข้าว่าราคาเนี้ยค่อนข้างที่จะคุ้มทั้งซื้อแล้วปล่อยเช่าหรือว่าซื้อแล้วอยู่เองก็คือคุ้มมากๆนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากมาชมโครงการอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ใต้ description box แล้วกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้เข้าก็ไปแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Khawwi ด้วยนะคะ วันนี้เขาก็ไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า จะพาไปหาหอที่ไหนอีก ติดตามนะ